สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่องแม่ชบาพาแซ่บจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ชบาสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งวิธีการรดน้ำแบบรดน้ำผักแบบรวดเร็วทันใจแบบบ่ต้องยืนรดเป็นชั่วโมงเด้อพี่น้อง กระเทียมพี่น้อง พูนสลัดพี่น้องงามบ่อันนี้บงเด้อพี่น้องเด้อบงแปลว่าหยังแปลว่าหย่อนออกมาปลูกเป็นหม่องอันเป็นหม่องเป็นหม่องเด้อพี่น้องบงอันนี้ต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อปลูกไว้กินเองนี่ล่ะ ใครอยากได้ก็เอามาไปกินอีกคือเก่าแหละจ้ะบ่แพง มะเขือพี่น้อง นี่วิธีการสูบน้ำ แบบฉบับท่อ ท่อท่อของท่อของแม่ชบาเด้อภาษาภาษาไทยภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อ นี่สูบโดยรถไถพี่น้องนี่ อันมันเป็นผ้าเด้อนี่พี่น้องมันเป็นผ้า บ่เป็นทอเด้มันเป็นผ้า พูนพี่น้องพูนไปแล้วพูน เบิ่งสิพาไปเบิ่งเด้อว่ามันรดน้ำมัน ง่ายปานใด มันสิพามาเส้นนี้เด้อพี่น้องบ่ได้พาไปเส้นบักเขือพูนเห็นบ่เห็นบ่พูนบ่พี่น้องเลาหดอยู่พูนเห็นบ่ พูน อันเสื้อแดงๆอัน คาบแอวตาบงาบนั่นแม่นน้องสบาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่ง มันหัวมันก็ซึมอยู่ดิแต่ว่าไม่เป็นไรมันเป็นแค่เล็กน้อยนะ มันบ่ได้สูบอยู่เบิดมื้อบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องหัวส่ำนี้บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันรวดเร็วทันใจพุ่นพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะพี่น้องเบิ่ง หดแป๊บเดียวอันครึ่งชั่วโมงซะไป บ่เกินครึ่งชั่วโมงอะนะ ซุ่มโดนพร้อมเลยบัดนี้พี่น้อง ซุ่มอยู่สามมื้อพู้น เบิ่งสิพาไปเบิ่งนะ เบิ่งสิพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งอันวิธีการรดน้ำยังไงให้ชุ่มสามวันนะพี่น้องนะ อันนั้นก็เป็นหน้าหน้าเด้อจ้ะ อันเพิ่นสูบอันนั้นเพิ่นก็หดคือกันนะเพิ่นใช้สายยางน้อยเพิ่นก็สิใช้เวลาหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นวิธีการหดแบบว่าพู้นพี่น้องเบิ่ง อันซุ่มอยู่สามมื้อพู้นพี่น้อง บ่แล้วบ่อั่นบ่บ่แห้งง่าย ดีบ่เพิ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งดีเนาะ เบิ่งสิพาไปเบิ่งหม้องเพิ่นหดน้ำเด้อเด้อบัดนี้เด้อ ดีคักบ่พี่น้องว่า โอ๊ะตีนแม่ชบาก็จะเปียก นี่ๆๆๆมันเป็นสายยางไปจั่งซี้ตั่วพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ลากไปหดเทื่อละน้อยเห็นบ่นั่นแล้วแล้วพี่น้องนี่ก็เหลือแต่หดนั่นล่ะหดไปหั้นไปหั้นก็แล้วโอ้ดีคักอันนี้ต้นสะตอเด้อพี่น้องเด้อ มะเขือก็หน่วยใหญ่ใหญ่บ่มีไผเก็บไปกินก็สิปาดให้ปลากินเด้อพี่น้อง อือเก็บแล้วก็สิดึกลงไปให้ปลากินน่ะมะเขือเปราะหน่วยบักใหญ่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องกินกับลาบโอ๊ยกัดโปะโปะพู้นพี่น้องเอ๊ย มาเก็บไปกินมาเก็บไปกินผู้ใดอยู่ใกล้แม่ชบาก็มาเก็บไปกินเด้อจ้าพู้นน่ะดกอ้าหยะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่เบิ่ง พู้นน่ะ เห็นบ่พู้นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ ดกอาหยะ อาหยะก็อาหยะอีหลีบ่ได้เว้าเล่น นี่หดเปียกเห็นบ่เปียกไปเบิดเลยพี่น้องหดเบิดแล้วเดะนี่ นี่หดเบิดแล้ว หดแป๊บเดียวอะนะ คันหดโดนก็สิอั่น มันก็สิซุ่มโพดตั่วพู้น เออเออเหยียบยังล่ะพี่น้อง อันนี้ต้นอันนั้นเด้อนี่ ต้นมะขาม มะขามหวาน อัน หอยบ่อขุมทรัพย์หอยของแม่ชบา ในนี่มีหอยเชอรี่ แล้วก็หอย หอยจูบนะคะ น้ำใกล้จะหมดแล้ว เพิ่งสิพาไปเบิ่งหอยเชอรี่แม่ชบา หอยจูบมันบ่ขึ้นมาดอก โอ้ มันไข่แล้วพี่น้อง หอยเชอรี่ไข่แล้วไข่แล้ว นั่นสองไข่เห็นบ่ โอ้โอ้โอ้อย่ามาตกต่ำลงนี่เด้อ เห็นบ่พี่น้องน่ะ มันไข่แล้วมันไข่แล้ว โอ้หอยจูบ เห็นบ่ เอามะเขือมาให้มันกินเห็นบ่พี่น้อง เอามะเขือมาให้มันกินเพราะว่ามะเขือ กินบ่ทันแล้วค่ะ ขายก็บ่ได้มันล้นตลาด แม่ชบาก็เลยไม่ขายนะจ๊ะ อ่าดึกลงมาให้หอยกินเห็นบ่ มันก็ได้ประโยชน์จั่งซี้ตัวพุ่นพี่น้องเห็นบ่หอยเชอรี่นะ หั่นล่ะหอยเชอรี่นะ มันก็กินอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่มีแต่ขวัญเนี่ย นี่เห็นบ่แม่ชบาใส่เบิ่ง นี่มีแต่ขวัญอันนั้นมะระขี้นกเนี่ยนะพี่น้องเนี่ยนั่นหั่นล่ะ <laughs> กินทุกอย่างไอ้หอยกินได้ทุกอย่าง เห็นบ่หอย พุ่นอันนั้นก็หอยดำๆพี่น้องเห็นบ่เนาะ อืมหอยจูบก็ขึ้นมาอยู่พี่น้องตอนมันอยู่มันอยู่น้ำจอกเนี่ยนะมันเหลียวบ่เห็นนี่แม่ชบาสิพาขึ้นกัน นี่ไงพี่น้องที่แม่ชบามาเก็บ มากัน บักถั่วพูนะพี่น้อง เก็บอีกก็น่ามื้อนี้สิไปกินกับตำบักหุ่งอีกละ เก็บเอาจัก สี่ห้าหมากก่อนพี่น้อง กรอบๆเด้อพี่น้องเก็บใหม่ๆนะ ได้หดน้ำมันจ่อยบ่นี่ย่านบ่ได้หดหดน้ำมันพุ่นล่ะพี่น้องแต่ปานนั้นมันก็ยังงามอยู่ เพราะว่าบ่เห็นมันเปียกไหม แม่นอีหลีล่ะพี่น้องบ่ได้หด มันเปียก นั่นพ่อปิดน้ำเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าหยังรู้บ่เพราะว่ามันแล้วแล้ว หดบางอย่างนี่นึง มันก็ดีจั่งซี้ตัวใส่สายยางนะแนะนำเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดตามแม่ชบาถ้าผู้ใดมีแหล่งน้ำเด้อพี่น้องอย่าไปยืนหดให้มันเมื่อย เฮ็ดจั่งซั้นโลดแป๊บเดียวแล้วบ่เสียเวลาเรายังมีเวลาไปทำมาหากินได้อีกโอ้ ดูสิตาไซกับยายแสมาเหยียบหมากผักใส่ของแม่ชบา หมุนอัพยับเลยพี่น้องโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะพี่น้องนะ เดี๋ยวมันก็จะสื่นขึ้นมาเหมือนเดิมนะ มาเก็บหมักมะระขี้นกกันนะพี่น้องสิมาเก็บอยู่ดอกเดี๋ยว แม่ชบาสิจบคลิปก่อนแม่ชบาสิเก็บอัน มะระขี้นกไปกินกับอัน ตำตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ยอดบักผักยอดบักตุ่มว่าแม่นบักตุ่มอันที่ว่าเฮามาเอามากินเด้อพี่น้องยอดบักตุ่มกับลาบ มีทุกอย่างจริงๆเลยนะ อุ้ย มันดีหลายเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเฮ็ดตามแม่ชบาเด้อ พี่น้องเห็นต้นสูงๆหั่นบ่ มันก็ไกลเนาะเดี๋ยวแม่ชบาสิซูมเด้อ ต้นสูงๆต้นสตอเด้นะพี่น้อง ต้นสตอ พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ชบาก็สิขอลาไปก่อนจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องแม่ชบาพาแซ่บนำเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ